พี่วัดรู้ไหมฮะว่าเด็กตัวแค่นี้ท่านผู้ชมครับ แต่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว
อ๋อ
ได้ซื้อบ้าน
ครับ
ซื้อรถให้ที่บ้านแล้วคือน้องก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับน้องแน็กเนี่ยเริ่มเล่นภาพยนตร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่คุณรู้ไหมฮะ
ได้ข่าวว่าเด็กๆเลยแบบเบาะหรือเปล่าครับ
1 ขวบฮะ
1 ขวบ
1 ขวบเลยครับ
เรียกได้ว่าหลายวันที่ผ่านมาค่ะทำเอาโซเชียลแทบแตกกันเลยทีเดียว เมื่อเหล่าบรรดาแฟนคลับหรือว่า FC ของหนุ่มแน็กชาลีกับสาวกามินนะคะได้ออกมาคอมเมนต์ถกกันสนั่นค่ะ หลังจากทั้งคู่ค่ะได้ออกมาไลฟ์นะคะโต้กลับกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวเรื่องของงานเรื่องเงินนะคะและก็เรื่องของการจ่ายภาษีค่ะที่สาวกามินนะคะเธอไม่เข้าใจค่ะและดูเหมือนว่าจะกลายเป็นประเด็นหลักนะคะที่ทำให้ทั้งคู่แตกคอกันค่ะ จนกระทั่งล่าสุดค่ะทางด้านผู้จัดการของหนุ่มแน็กชาลีได้ออกมาเคลียร์แล้วนะคะว่าเรื่องการจ่ายภาษีเนี่ยและการมาทำงานในไทยของกามินนะคะถูกดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ แล้วก็เรื่องหัก 25% จากรายได้ที่เธอสงสัยเนี่ยหักไปทำอะไรนั้น มีการแจ้งให้ทราบค่ะ เพื่อทำการตกลงกันก่อนแล้ว นั่นหมายความว่าทั้งแน็กชาลีและกามินรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้เองค่ะมีหลายคนออกมา action มากมายนะคะ อย่างทางด้านของคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลค่ะ หรือว่าบอสณวัฒน์บอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์ค่ะ ผู้ที่เคยร่วมงานกับทั้งแน็กชาลีแล้วก็สาวกามินนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ โดยได้โพสต์ status สีส้มค่ะจวกแรงถึงสาวกามินนะคะ โดยได้ระบุข้อความว่าผมจ่ายเงินให้กามินไลฟ์ละ 1 ล้านบาท ควรจะสำนึกบ้างถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและมีเงิน แล้วก็ตามมาด้วยคอมเมนต์อีกหนึ่งดอกนะคะ แบบจุกๆค่ะ บอกว่าเชิญมอบรางวัลบนเวทีมิสแกรนด์ให้ทั้งโปรโมทให้ทั้งเงินจ้างไม่รู้กี่ครั้งทำงานในเมืองไทยเสียภาษีหรือเปล่าก็ไม่รู้ นอกจากนั้นนะคะคุณณวัฒน์ก็ยังได้มีการออกมาไลฟ์นะคะ โดยพูดแรงถึงขนาดที่ว่ากามินนะคะ ทุบหม้อข้าวตัวเองค่ะ อยู่เกาหลีเนี่ยสามารถไลฟ์ได้แบบนี้ไหมพูดถึงนิสัยนะคะ ถ้านิสัยดีเนี่ยก็จ้างอีกได้ เพราะว่าเคยจ้างมาแล้ว 5 ครั้ง น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าซื่อสัตย์จริงใจ ต้องมีต่อเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็ลูกค้าถ้าไม่มีก็ไม่ชอบเพราะว่านิสัยไม่ดีนะคะ แล้วก็ยังได้ขยี้ต่อค่ะว่าค่าตัวของสาวกามินนั้นไลฟ์ครั้งละ1 ล้านบาทนะคะแพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาปรากฏตัวรวมกัน 3 คนขนาดอิงฟ้ายังไม่ถึงเลย
กามินน่ะไลฟ์ละ1 ล้านบาทแพงมาก แพงยิ่งกว่าดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยมาปรากฏตัวอีก3คนรวมกันเอาผมก็พูดตรงๆอ่ะไลฟ์ละล้านอิงฟ้ายังไม่ถึงเลย
โดยบอสณวัฒน์นะคะก็เห็นอกเห็นใจค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือหนุ่มแน็กชาลีนะคะบอกว่าสำหรับแน็กชาลีนะคะตนค่ะจะสนับสนุนพร้อมกับ support ต่อนะคะแล้วก็จะจ้างแบบแพงๆให้ทดแทนกันไปค่ะ ซึ่งหลังจากที่บอสณวัฒน์ได้ออกมาพูดนะคะ ก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้ค่ะถูกขยี้แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักกว่าเดิมค่ะ รวมไปถึงทางด้านของบอสณวัฒน์เองก็โดนทัวร์ลงหนักเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่าทำไมบอสถึงออกมาพูดนะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องของการที่ไปจ้างอีกฝ่ายมาเองแท้ๆ และที่สำคัญเลยถึงแม้ว่าจะจ้างสาวเกาหลีมาเลยราคาที่แพงนะคะ แต่ว่าเขาค่ะก็สามารถขายของให้ได้เยอะ โดยต่อมานะคะในรายการทัวร์มาลงค่ะในวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานะคะบอสณวัฒน์ค่ะได้มีการให้สัมภาษณ์กับทางรายการนะคะโต้ว่าที่ออกมาพูดนะคะไม่ได้เป็นการทวงบุญคุณค่ะธุรกิจเนี่ยมันไม่มีบุญคุณหรอกทั้งนี้นะคะก็ยังมีช่วงที่ฉะแรงด้วยนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่ดังนอกจากอยู่ที่เมืองไทยถึงจะมีชื่อเสียงแล้วก็ได้เงินพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาเกาะแน็กดังเพราะว่าคนไทยเนี่ยรักเมตตาสิ่งนี้แหละที่ทำให้เกิดกิเลสให้คนเนี่ยไม่เคยมีรู้สึกว่าเงินทองไหลมาเทมาต้องไม่ลืมนะถ้าไม่ใช่คนไทยไม่ได้แบบนี้หรอกเพราะฉะนั้นการที่จะจับจ้วงใครไม่ว่าจะเป็นแน็กหรือว่าอะไรต้องระมัดระวังนิดหนึ่งตนแค่จะบอกใบ้คนไทยว่าดูแลคนไทยด้วยกันเองเถอะเมื่อเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้แล้วก็ควรต่างคนต่างอยู่เพราะว่าโต้กันมาขนาดนี้มันคงไม่มีอะไรดีขึ้นต่อให้ครั้งนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์แล้วก็วันหนึ่งฝ่ายหญิงกลับมาใหม่เนี่ยตนบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกคนไทยหลายคนเนี่ยอาจจะชอบกามินอยู่ในขณะนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าคนไทยที่เขาเป็นนายทุนหรือว่าเป็นคนที่จ้างงานเนี่ยเขาไม่จ้างหรอกจงจำไว้เลยว่ากามินน่ะกลับมาหากินในเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าคนมีเงินน่ะเขาไม่ชอบการกระทำแบบนี้ครับและล่าสุดค่ะบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของหนุ่มแน็กชาลีอีกครั้งนะคะโดยได้นำคลิปวิดีโอของรายการคุยแหกโค้งโดยมีบอสณวัฒน์ค่ะและคุณมดดำคชาภานะคะเป็นผู้ดำเนินรายการและในเทปนี้เองค่ะเป็นการสัมภาษณ์แบบสุด exclusive นะคะแขกรับเชิญค่ะก็คือหนุ่มแน็กชาลีในวัย 13 ปีโดยคุณณวัฒน์นะคะได้ระบุแคปชั่นประกอบโพสต์นี้นะคะว่าแน็กเก่งตั้งแต่เด็กๆผ่านมาแล้ว 20 กว่าปีโดยหนุ่มแน็กนะคะได้เผยว่าตัวเองค่ะทำงานตั้งแต่ 1 ขวบนะคะเป็นเด็กเนี่ยนอนอยู่ในตะกร้าโดยได้เล่นหนังเรื่องแรกนะคะก็คือกาลครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้จากนั้นพ่อก็ได้ให้หยุดงานแสดงนะคะแล้วก็ไปเรียนก่อนแน็กค่ะได้เล่าต่อนะคะว่าที่เข้ามาในวงการได้เพราะว่าพี่ยงพี่เดียวตอนนั้นเนี่ยตัวเองนะคะเล่นบอลอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็มีผู้กำกับ2คนนี้นะคะได้เดินเข้ามาเหมือนมาหาตัวนักแสดงนะคะไปเล่นหนังแฟนฉันเขาก็มาขอถ่ายรูปตนไปค่ะแล้วก็ให้เราลองไป cast ดูนะคะว่าได้ไหมไปครั้งแรกก็อายนะคะเล่นผิดบ้างลืมบทบ้างแต่ว่าพอเริ่มเล่นไปเนี่ยมันก็เริ่มชินต่อมาคุณมดดำนะคะก็ได้ถามคุณณวัฒน์แล้วก็ท่านผู้ชมนะคะว่าเชื่อไหมเด็กคนนี้เนี่ยตัวแค่นี้หาเลี้ยงครอบครัวนะคะซื้อบ้านซื้อรถนะคะให้ที่บ้านค่ะแล้วแน็กชาลีนะคะก็พูดอย่างถ่อมตัวขึ้นมานะคะว่าตนเองเนี่ยก็ไม่ถึงกับหาเลี้ยงครอบครัวขนาดนั้นเพราะว่าแม่ก็ยังทำงานพี่ๆก็ทำงานกันทุกคนก็ทำงานนะคะและจากคำถามนี้เองค่ะก็ทำให้รู้เลยนะคะว่าหนุ่มแน็กชาลีค่ะเป็นเด็กขยันกตัญญูนะคะหารายได้ได้เองตั้งแต่เด็กๆค่ะจากนั้นนะคะหนุ่มแน็กชาลีค่ะก็โดนยิงคำถามจากคุณณวัฒน์นะคะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยดังไหมซึ่งหนุ่มแน็กนะคะก็บอกว่าเป็นบางอารมณ์ที่คิดว่าตัวเองดังเวลาไปไหนทำอะไรเนี่ยก็ไม่อยากให้คนมองนะคะเพราะว่ามันไม่เป็นส่วนตัวค่ะแต่ก็ดีใจที่มีคนชอบเรานอกจากนี้ค่ะในตอนนั้นนะคะตัวหนุ่มแน็กชาลีค่ะก็ยังดังไกลไปถึงเกาหลีอีกด้วยนะคะโดยได้รับรางวัลดาวรุ่งแห่งเอเชียค่ะซึ่งแต่ละประเทศนะคะจะส่งดาราที่สุดยอดของเขานะคะไปรวมตัวกันทั่วเอเชียค่ะ ที่งานปูซานฟิล์มเฟสติวัลนะคะแล้วก็ได้เลือกแน็กชาลีค่ะเป็นดาวรุ่งของเอเชียเลยค่ะซึ่งด้านของคุณณวัฒน์นะคะก็ได้ถามแน็กว่าต้องไปอยู่เกาหลีไหมเนี่ยซึ่งหนุ่มแน็กนะคะก็ต้องบอกว่าไปครับแต่ว่าไปไม่นานไปทำงานแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ที่ไทยเหมือนเดิมและในช่วงท้ายของรายการค่ะคุณมดดำนะคะก็ได้ยินคำถามว่าคิดว่าตัวเองเหมาะกับวงการบันเทิงไหมซึ่งหนุ่มแน็กในวัย13 ปีนะคะก็ได้ตอบแบบถ่อมตัวนะคะว่าไม่รู้อ่ะพี่กลางๆครับจากนั้นคุณณวัฒน์นะคะก็ได้ถามแซวๆไปนะคะว่าระหว่างรักพี่มดดำนะคะกับรักวงการบันเทิงรักอะไรมากกว่ากันซึ่งหนุ่มแน็กชาลีนะคะก็ได้ตอบกลับไปทันทีค่ะว่ารักวงการบันเทิง
เป็นพระเอกที่อายุค่อนข้างจะน้อยที่สุดแล้วก็หนังทำรายได้ค่อนข้างสูง
ใช่แล้วครับมาคุยกับน้องแน็กนะครับชาลีไตรลักษณ์หรือน้องแน็กแฟนฉันนั่นเองสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
โอ้
สุดหล่อสุดหล่อนี่คือน้องก็ทำงานมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับน้องแน็กเนี่ยเริ่มเล่นภาพยนตร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
ครับผม
โอ้ได้ข่าวว่าเด็กๆเลยแบบเบาะหรือเปล่าครับ
1 ขวบฮะ
1 ขวบ
1 ขวบเลยครับ
บทอะไรครับ
เป็นเด็ก อยู่ในตะกร้าพี่
จริงๆแล้วว่าเด็กอยู่ในตะกร้า
เล่นกันละครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้พี่
พี่วัดรู้ไหมฮะว่าเด็กตัวแค่นี้ท่านผู้ชมครับแต่เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัว
อ๋อ นั่นคือ
แต่นี่
รายได้ที่ได้มาคือ
รายได้คือตอนนี้ความภาคภูมิใจของเขาคือหนึ่งได้ซื้อบ้าน
ครับ
ซื้อบ้านครับ
แล้วซื้อรถให้ที่บ้านแล้ว
อืม
ก็มีบ้างแต่ว่าก็ไม่ถึงอ่ะเลี้ยงครอบครัวขนาดนั้น
อืม
ครับ
เพราะว่าแม่ก็ทำงานพี่ก็ทำงานทุกคนครับ
ครับ
ครับ
แข่งกันไปเล่นกัน
น้องแน็กนี่น้องแน็กโตเกินกว่าอายุคุณทุกคนคนจะนิ่งๆแล้วก็
ใช่ก็ แต่ดังอ่ะ
วันวันนึงเคยสนใจโลกบ้างไหมฮะ
<laughs> นี่คุณเขาก็สนอยู่มั้งสนไหม
สนใจไหม โลกก็ต้องมีบ้างพี่พยายามเอาพวก ปลาหมาอะไรเข้าบ้านให้เยอะที่สุดเยอะที่สุด
เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์
จะพูดอะไรกับปลาหมาเยอะแยะมากมายจะเอาเต็มบ้านเลย
คือเป็นเด็กที่ชอบเลี้ยงสัตว์
เหรอมีบางคนถ้าไม่รู้จักจริงบอกว่าเป็นเด็กดื้อเป็นเด็กเงียบ
ครับ
นะฮะเป็นเด็กยิงหลายเด็กเหลือเกินจะปฏิเสธหรือตอบรับเด็กไหนบ้าง
อ่ะ
ก็ ถามว่ามันมีไหมที่แบบว่าบางทีเขาแบบอย่างเพื่อนผมบางทีแบบตอนป .5 ป .6 ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันแบบบอกมันแบบตอนนี้อยู่ห้องเดียวกันบอกผมตอนนั้นโคตรเกลียดเลยอย่างเงี้ยแบบเห็นแบบว่าเป็นดาราเงี้ยแบบคงหยิ่งโคตรแต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยพี่คือแบบ มาอยู่ห้องเดียวกันแบบมารู้จักเงี้ยถึงจะรู้ว่าเราเป็นยังไงแล้วก็คงแล้วแต่ด้วยว่าเขาจะมองเรายังไงเงี้ยก็แล้วแต่เขาคิดพี่แล้ว
อืม อืม
ไม่แต่ตัวเราดื้อไหมล่ะเราเคยวัดไหมดื้อไหม
ดื้อไหมเป็นเด็กดื้อดื้อ
ดื้อมากถ้าเราทำงานแล้วก็เหมือนแบบเราจะจริงจังหน่อยว่าแบบ งานเขาเอามาให้เราทำเนี่ยเราต้องเสร็จทันเวลาอะไรอย่างนี้แต่ถ้าแบบ
อืม
สมมติอย่าง7 โมงเช้า6 โมงเย็นพอ6 โมงเย็นเขาเริ่มแบบเอ้ยอาจเอาเพิ่มมาอย่างเงี้ยเราแบบเอ้ยเราก็แบบเอ้ยไม่ได้พี่แบบ
อ่า
ซึ่งจากคลิปเบื้องต้นนะคะทำให้รู้เลยนะคะว่าทั้งบอสณวัฒน์แล้วก็คุณมดดำคชาภาค่ะรู้จักแล้วก็สนิทสนมกันกับหนุ่มแน็กชาลีมานานมากนะคะซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เองนะคะทางด้านของคุณมดดำคชาภาค่ะก็ได้พูดถึงด้วยนะคะในรายการแฉของเทปเมื่อวันที่ 9 กันยายนค่ะโดยคุณมดดำนะคะได้อ่านข่าวของแน็กชาลีและกามินค่ะก่อนที่จะโมโหเดือดนะคะที่กามินทำให้แน็กชาลีนั้นหมดตัวโดยคุณมดดำได้พูดเสียงแข็งนะคะว่าเอาง่ายๆไม่ต้องไปให้ใครเมาส์นานล่าสุดเนี่ยแน็กได้ไลฟ์สดผ่านทาง TikTok เคลียร์ประเด็นต่างๆตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้า ปมที่เป็นคนพากามินเข้ามาทำงานที่ไทย จากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าต้องกินแค่ซีเรียล มาไทยเนี่ยกลายเป็นว่าทำงานได้เงินชั่วโมงละหลักแสนหลักล้าน มีบ้านมีโรงแรมให้อยู่แถมมีรถไปรับไปส่ง ไม่เคยกักขัง อันนี้ฉันรู้มาตลอด เวลาเห็นที่ขึ้นรถตู้มาเนี่ยก็คือปูผู้จัดการของแน็กให้มาดูแลกามินทั้งนี้ก็ยังมีส่วนในเรื่องของการจ่ายภาษีต่างๆค่ะที่ถูกตั้งข้อสงสัยนะคะว่าเมื่อสาวกามินเนี่ยบินกลับเกาหลีไปแล้วแล้วใครเป็นคนจ่าย
ก็บอกว่ากามินสงสัยว่าทำไมทำงานที่ไทยต้องเสียภาษีทำงานประเทศไหนก็เสีย
เกาหลีก็ต้องเสียภาษี
ต้องเสียภาษี
ภาษี ตอนนี้กลับไปแล้วใครจ่ายอ่ะกูพูดอะไรไปเดี๋ยวก่อนท่านก่อนโอ๊ย
กลับไปแล้ว อะไร
แม่
อ่านข่าวไปนอกจากนี้นะฮะเขายังบอกถึงประเด็น
ไม่ต้องแอปเสียงนะไม่ต้องแอปเสียง
นะฮะ นะฮะนี่คือโกรธแล้วนะนะฮะเนี่ย
มึงก็อย่าให้กูขึ้น
อ่าน
ซึ่งในส่วนที่มีการหักจากรายได้ 25% ค่ะไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนั้นนะคะทางด้านของคุณปูผู้จัดการของแน็กชาลีค่ะได้มีการออกมาชำแหละแล้วนะคะว่ามันคือค่าอะไรบ้างค่ะตามที่ทาง TOP DARA ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ซึ่งแยกกันนะคะกับส่วนที่ต้องจ่ายภาษีค่ะสรุปโดยรวมให้เข้าใจง่ายนะคะก็คือจากรายได้ 100% ค่ะถูกหักเข้าบริษัท 25% นะคะแล้วก็จะต้องถูกหักภาษีอีกทีค่ะเงินส่วนที่เหลือนะคะจึงจะเป็นรายได้ที่ทางกามินหรือว่าศิลปินนักแสดงคนอื่นๆได้รับค่ะซึ่งตามปกติแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆนะคะหรือว่าแม้แต่ดาราคนใดค่ะที่มีเพียงผู้จัดการดูแลเนี่ยก็ต้องจ่ายนะคะโดยแบ่งออกมาจากรายได้ของตัวเองเช่นกันค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนไปดูแลนะคะแล้วก็หางานให้อีกทั้งยังมีค่า costume ค่าช่างทำผมค่าช่างแต่งหน้าค่ารถที่ใช้ในการเดินทางไปทำงานนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็คือค่าใช้จ่ายเหมือนกันและนี่นะคะก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ผ่านมานะคะที่มีการพูดคุยกันมาหลายครั้งแต่ว่ายังเข้าใจไม่ตรงกันเสียทีค่ะทำให้หลายครั้งหลายครานะคะหนุ่มแน็กก็ต้องตัดปัญหาโดยการที่จ่ายให้เองซะเลยทั้งนี้ค่ะอาจจะด้วยเรื่องของภาษานะคะที่ต่างกันค่ะทำให้สื่อสารกันยากหรือว่าสุดท้ายนะคะจะมีเหตุผลอื่นซับซ้อนเข้าไปอีกนะคะซึ่งก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะว่าจากข่าวลือทั้งหมดเนี่ยอันไหนจริงบ้างอันไหนไม่จริงบ้างอย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าของหนุ่มแน็กชาลีและสาวกามินนะคะหนุ่มแน็กได้มีการออกมาขอสงบศึกนะคะด้วยการวอนให้คนที่ชอบยุยงปลุกปั่นเนี่ยนะคะหยุดพฤติกรรมค่ะเพราะว่าอยากจะจบแล้วทั้งยังให้กำลังใจอดีตแฟนสาวนะคะว่าให้พักโซเชียลไปพักผ่อนค่ะแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะกับคนที่ยังเหลืออยู่ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะสุดท้ายนี้ค่ะทาง TOP DARA ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะเชื่อว่างานนี้นะคะทั้งคู่ก็คงเจ็บไม่แพ้กันค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังรักทั้งคู่อยู่ก็อย่าลืมให้กำลังใจแล้วก็ไป support พวกเขาต่อไปนะคะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ